สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทางช่องของ เยอร์ chanal ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา พาท่านผู้ชมมาเช็คแบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่ผม ออกรถมาจะสองปีแล้วนะครับก็ยังไม่เคย ตรวจเช็คนะครับแบตเตอรี่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้รถนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เช็คไม่ค่อยได้เข้าศูนย์นะครับก็เป็น วิธีง่ายๆนะครับ ก็ สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับก็ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า เราจะดูเบื้องต้นเราจะดูอะไรมั่งนะครับผม อันดับแรกนะครับเราก็จะมาเช็คนะครับระดับน้ำกลั่นนะครับ ที่ข้างๆตรงนี้นะครับ ว่าระดับน้ำกลั่นมัน อยู่ในขีด ตรงข้างล่างนี้นะครับก็คือ น้ำกลั่นมันเริ่มขาดแล้วนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือ เขาตรงนี้เขาขีดตรงนี้เขาจะแนะนำให้เราเติมนะครับให้อยู่ในระดับตรงนี้นะครับ ก็เพื่อ จะช่วยยืดอายุนะครับของแบตเตอรี่นะครับผม ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดสำหรับข้อควรระวังนะครับในการเติมน้ำกลั่นนะครับห้าม นะครับห้ามจุดไฟนะครับผม เขาก็จะมี ป้ายเตือนนะครับห้ามจุด ไฟสูบบุหรี่แล้วก็ควรสวมแว่นตานะครับ ห้ามเด็กเข้าใกล้ระวังน้ำกรดนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับผม ก็จะเขาจะแนะนำไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็เป็นน้ำกลั่นนะครับ ที่ผมซื้อมา ขวดละสิบสองบาทนะครับก็ ผมก็จะมีสลิงนะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นวิธีขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะ เป็นการวิธีดูแลเบื้องต้นนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม เดี๋ยวมาปิดฝากันเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เยอร์ chanal นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ